บรรยากาศนะครับเนาะ มาวัดนะครับวันนี้ เป็นปลาไหลนะครับเนาะ ปลาไหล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  ปลาไหล
ที่อด
เฮ็ดหยังเลียนแบบอ่ะ
นี่เนาะ กุมารไอ้ไข่ อันนี้เป็นปลานะครับเนาะ มีปลาดุกนะครับปลาทับทิมนะครับเนาะ ปลาสวาย มีตะภาพนะครับเนาะ ปลาทับทิม โอเคประมาณนี้ ปล่อยปลา
มีแต่เย็นๆดีมือเป็นสีไปหักแล้วสาธุอาเก็บเอาอาจารย์เด้อสีทองให้แดงโยมสาธุ สาธุสาธุอนุโมทา เตรียมรับพรตรงนี้เด้อ
เนาะ
มาบอกอย่างและกินยากนำยาเฮา สาธุสัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีติกายุโกภวะอภิวัน ตนิจังวุฒาปัญจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังลอตเตอรี่คุณไม่ออกคืออยู่ดีมีแห้งหายถูกใจสุขหายโรคหายภัย ปรารถนาสิ่งหนึ่งประการใดก็ขอให้ได้สิ่งนั้นสมดังมโนปองอันว่าเงินและทองให้หลั่งมากคือน้ำอันว่าเงินคำแก้ว ทรัพย์สมบัติอันใดก็ตามแต่สิ่งที่เจ้ามัดมุ่งขอให้ได้ประสงค์ทุกอันเด้อยามหลับยามฝันให้จะได้เงินหมื่นยามตื่นให้จะได้เงินแสน แหวนมือมาให้ได้แก้วมณีโสธนให้อย่ามาผ่านมาให้อย่ามาเบียดความขี้เหนียดจังไรไหลไปน้ำน้ำนี้ไปน้ำไฟขอให้เป็นท่านแก้วท่านทิพย์ท่านสิบประการขอให้พระอินทร์พระพรหมจงสนบันดาลให้ได้พรดังสาธาวุเวลาสัพพุริสาทั้งหลายหรือว่าไม่ออกทั้งหลาย ใครผู้ใด มาเฮ็ดบุญแล้วเฮ็ดนั่งเสาเพิ่นว่าสิได้ผัวผู้เฒ่าเมียผู้เฒ่ามากอดชิงสาเด้ คือดังนางอมิตตาได้ตักให้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเด้อเป็นไปได้ก็ ให้ได้นายอีก ปัจจุบันก็ได้นายแล้วเด้อ <laughs> เนาะเอาเป็นนายให้เฮียนจบให้ได้เป็นนักเรียนเก่งเด้อคันอยากเก่งเลยเฮียนเอา คันบ่เฮียนมันก็บ่ได้ได้หนังสือน่ะนบแต่พระเจ้าห่วย บ่เห็นบอกพระเจ้าลง Facebook หมอนั่นมันปึกปึกมันปืดปึกมาแล้วมันก็หอบแล้วมันก็หูบใส่หัวมันมันว่ามันสิได้ <laughs> แต่บ่ห้ามบ่เฮียนมันก็บ่ได้แล้วเนาะ คันว่าอยากกินหมากต้องปลูกคนเจริญพรเข้ามาทางนี้เด้อไม่ออกเข้ายาวเข้ามามาไกลๆบ่ต้องยาก ไอ้ตัวหน้าตาดีหมดไม่ออกเว้ย ที่มาเก่งน้ำลังมันมกแล้วละลาใหม่เนาะ
โอ้ฤาษี
ที่นี่ใหม่แต่นี่ยากเลยเนาะ
ฤาษีตาไฟ
มีสติระมัดระวังโต ปรารถนาเอาศีลเอาธรรมหรือโภคทรัพย์ทรัพย์สมบัติสิ่งที่เจ้าตั้งปรารถนาตั้งจิตตั้งใจอธิษฐานก็ขอให้ได้สำเร็จเห็นสมทันหูทันตาทุกผู้ทุกคนด้วยเถิดสาธุ
ก็ เข้ากับพากันมาเรื่อยๆเนาะมาทำบุญเนาะ
เด้อ
วัดป่าโพธิ์ทองหนอง
นะ
คำแสนเนาะ
เอาบาทเดียว เอาบาทเดียว เอาบาทเดียวเลย
นี่กำลังสร้างเนาะวัดเนาะ
แม่ออกนอกเข้ามาคือได้จ้ะ
ผู้ใดที่มีจิตศรัทธาเนาะมักสายบุญเนาะ
ด้นแล้วที่เห็นพระเว้าเพิ่น
สายบุญชอบเข้าวัดเนาะ ใครที่ชอบทำบุญนะครับสายบุญนะครับเนาะก็มา
เนาะ ตลอดเนาะ
ทำบุญได้นะครับเนาะ
สิ่งที่หลัง
เพื่อช่วยกันสร้างวัดนะครับเนาะ นี่ครับเนาะ วัดป่าโพทองนะครับเนาะ โพทองหนองคำแสนนะครับเนาะ เลยเนาะ บ้านห้อมมาเนาะ ป้ายที่อยู่เบื้องซ้ายมือเนาะเขาก็เข้ามาเลยเนาะ มองที่ว่าเขาปล่อยปลาปล่อยอย่างเนาะ
โอ้หกแพ็คเอาไปส่งขึ้นเด้อ
ปล่อยปลาปล่อยปลาไหลปล่อยนก
ว่าน้ำหนักโลดตัวใดถูกวันไหนบ่ก็ได้
นี่วัดก็เนาะได้สร้างไว้อยู่นี่
นะ
บักใหญ่เนาะ
ทั้งหมดเด้อ ยกมือขึ้น
ผู้ใดมีจิตศรัทธาเนาะ
พร้อมกัน เดี๋ยวเอามาเกณฑ์นะอาตมาก็จะอธิษฐานเอาเลย
คนก็ได้แวะ จากที่ว่าไปซักยาฉีดยาโควิดเนาะ19เนาะ ก็พากันมาทำบุญเนาะมื้อนี้เป็นแบบ
นะโมตัสสะ
น่าจะเป็นวันหยุดหรือเปล่าเนาะวันนี้วันที่20เนาะ น่าจะเป็นวันแม่ยิงหรือเปล่าเนาะ
สัมมา สัมพุทธัสสะ สุทธินัง วัตเมธานัง
โอ้นี่เป็นเรือเนาะ เรือที่เขาสำหรับเอาพายแข่งกันเนาะ เฮ็ดมาเท่าไหร่ละ ปล่อยวัดทุ่งธาตุกับปล่อยมาแล้วเนาะ
ทั้งหลายเหล่านี้ ให้แก่พระภิกษุสงฆ์ ขอให้พระ
ใครสายทำบุญทำ ผู้ใดสายบุญเนาะมาทำบุญได้เนาะ วัดโพทองหนองคำแสนเนาะ
สาธุอาจจะเริ่มพอดเด้อ หับพอดจากน้ำมณีสาธุสปีนิโย
นี่ก็เป็นห้างขายดอกไม้เนาะ บรรยากาศก็ร่มรื่นดีเนาะต้นไม้มีแต่ต้นใหญ่ๆเนาะ ต้นไม้มีแต่ต้นใหญ่ๆนะครับเนาะ อากาศร่มรื่น มื้อนี้ จากมื้อนี้ ใครที่ไปฉีดยาโควิด 2019 มานะครับเนาะก็ เลยมาทำบุญเลยนะครับเนาะ วัดป่านะครับวัดป่าโพทองนะครับเนาะ หนองคำแสนนะครับเนาะหนองคำแสนเนาะ เลยบ้านห้อมมาเนาะเลยบ้านห้อมมานะครับเนาะ เนาะเขาเขียนว่า บ่เริ่มวันนี้บ่มีทางสำเร็จในเมื่อหน้าเนาะ ใน วันหน้าเนาะ บ่มีทางสำเร็จในมือหน้าเนาะ โอเคนะครับเนาะคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับเนาะ ใครที่เนาะ วันว่างๆวันหยุดเนาะก็สามารถแวะมาทำบุญได้นะครับเนาะใครที่เป็นสายบุญนะครับชอบทำบุญนะครับเนาะ ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับเนาะ วัดนะครับเนาะเลย บ้านห้อมมานะครับเนาะ เมืองหาดไซฟองนะครับเนาะ บ้านห้อมเนาะเลยเมืองเนาะเป็นอยู่เมืองหาดทรายฟองนะครับเนาะ วัดป่าโพทองนะครับเนาะหนองคำแสนนะครับ ใครว่างก็มาทำบุญได้โอเค คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้นะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย สบายดี